ครับ อ่าสวัสดีลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ผมมาบ้านลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะครับ ผมอันนี้เป็นช่องมุดใต้ถุนนะผมให้ดูก่อนนะอันนี้นะเขาจะทำเป็นประตูเป็นช่องมุดไว้นะฮะ ใต้พื้นบ้านเนี่ยก็จะโล่งฮะสามารถที่จะคลานได้แบบสบายๆเลยนะครับ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าแล้วนะครับ โอ้มีพนักงาน เรียกผมเข้าไปอะ น่าจะเจออะไรดีๆนะครับผมถึงได้เรียกมาอ้าวนี่นะผมจะพาไปดูนะนี่นะนี่เห็นไหมใต้ถุนมันจะโล่งแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดบ้านลูกค้านะยกพื้นสูงนะครับ ถ้าทำลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพื้นโล่งๆแบบเนี้ย จะดีมากเลยครับผม เหมาะสำหรับการกำจัดปลวกเป็นอย่างดีเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมุดเข้ามาใช่ไหมแล้วเราจะฉีดสเปรย์ปูพรมเป็นอย่างดีเลยครับไอ้ตรงไหนไอ้ที่มันซุดเนี่ยนั่นน่ะ เป็นรอยแตกอะไรแบบนั้นนะเราสามารถที่จะฉีดน้ำยาเข้มข้นพุ่งเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ไหน
อืม
มีตัวไหม
มีนี่แมงเม่าเต็มเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเข้ามาก็เจอแล้วครับนี่นะฮะ อันนี้เห็นทางปลวกนะครับนี่นะ อันเนี้ยวันเนี้ยผมมาเนี่ยครั้งสุดท้ายเหมือนคล้ายๆว่ามันจะหมดสัญญาสามปีแล้วนะครับเนี่ยแมงเม่ามันเข้าเริ่มเข้ามาแล้วครับผม อ่ะไม่เป็นไรได้อยู่ อ่า อันนี้ลูกค้าเห็นนะเนี่ย อันนี้ผมมุดเข้ามาแล้วพอดีเจอมีรังปลวกด้วยเดี๋ยวให้ดูเลยอ่ะอันนี้คือรังปลวกนะครับ เนี่ยกระจัดกระจายอยู่นี่ฮะมีรอยงัดรอยแงะด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้คือครบสามปีแล้วนะแล้วเนี่ยมันมาทำรังรออีกแล้วเห็นไหมเนี่ยแสดงว่ายางวดที่แล้วอ่ะ น่าน่าจะแบบผสมแบบไม่เข้มข้นนะผสมแบบเจือจางไปหน่อยนะฮะ แต่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้มาฉีดเองนะฮะอาจจะเป็นคนอื่นมาอ่าอันนี้ผมมุดเข้ามาดูให้เองเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแงะให้ดูนะครับว่ามีตัวไหม อ่ะดูให้หน่อยดิเอาจะหาตัวให้ลูกค้าดูหน่อยดิ โอ้โหนี่ฮะ นี่นะครับผมอันนี้คือปลวกนะครับไอตัวที่มีปีกนี่เรียกแมงเม่านะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของแมงเม่านะฮะเป็นช่วงที่อ่าปลวกออกปีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยครับ
โอ้อ้วน โคตรอ้วนเลย
โอ้นี่ตัวอ้วนเลยนะเฮ้ยมันเหมือนนางพญาเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อืม
โอ้นี่ตัวอ้วนมากเลยครับ
นี่ไง นี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้
อืมนอน
นี่นี่ นี่มันจะออกปีก
อ๋อเริ่มออกปีกอ๋อตัวที่สมบูรณ์นะครับที่โตเต็มวัยและสมบูรณ์นะจะออกปีกลักษณะแบบนี้นะครับคุณลูกค้านะได้เห็นนะได้โชคดีมากเลยได้เห็นนะ อ่าอ่าลักษณะก่อนที่จะเป็นแมงเม่าที่ที่บินไปเล่นไฟนะครับคุณลูกค้าก็จะออกเป็นอย่างนี้ก่อนนะพอเสร็จแล้วก็จะปีกก็จะแข็งแกร่งนะเนี่ยแบบนี้แล้วออกไปบินเล่นไฟเนี่ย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 เห็นไหมอันนี้มันเห็นไฟแฟลชผมนะมันก็จะเริ่มมาเล่นไฟแล้วครับ อ่าอันนี้คือการแตกต่างนะครับเอ่อแมงเม่าตัวอ่อนกับแมงเม่าตัวแก่นะครับเพราะว่าปลูกเอ้ปีกแข็งแรงแล้วจะบินออกจากรังนะครับเดี๋ยวดูครับผมให้ดูนะ นะ เห็นไหมอันนี้ก็คือว่ามีทั้งปลวกงานปลวกทหารนะครับผม ปลวกกรรมกรนะครับแต่ผมยังไม่เจอนางพญานะครับไอตัวนี้คือเขาเรียกว่าจาวปลวกนะครับอันนี้ที่เขาไป ปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้แล้วจะงอกงามคือตัวนี้นะตัวนี้คือเขาเรียกจาวปลวก อ่าอันนี้ก็เป็นจอมปลวกเดี๋ยวแงะไหนๆก็เข้ามาแล้วให้ลูกค้าดูเลยครับอ้วน นี่นะ ตกใจนึกว่างูมันดำๆนี่นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมฮะ เยอะมากเลยนะครับผมนี่จาวปลวกเดี๋ยวออกไปด้วยได้วันนี้ไปใส่เนี่ยโอ้ดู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 
ปลวกอ้วนทั้งนั้นเลย
นี่ ได้เห็นของดีๆกันเลยนะครับคุณลูกค้าครับนี่นะอ้วนบึกเลยนะครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ยของเราจะมุดใต้ถุนมาทำให้แบบแบบนี้เลยนะใต้พื้นบ้านนะครับผม อันนี้ผมอาจจะพูดลิ้นพันบ้างนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยไงนี่นะอ้วนไหมใหญ่ไหม นี่ได้เห็นกันจะๆเลยนะครับคุณลูกค้าครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำปลวกนะครับทำป้องกันไว้ก่อนนะครับอย่ารอให้ปลวกมาทำจอมปลวกหรือทำรังสร้างบ้านใต้บ้านเราเลยนะครับนี่ให้เห็นเลยจะๆเลย นี่ใหญ่มากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องแซะออกนะแซะแล้วฉีดยาแบบเข้มข้นให้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวปิดท้ายรายการคลิปนะครับผมอันนี้ข้างกำแพงก็จะทำขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะ อ่าแล้วผมก็นี่ ให้ดูอีกรอบนึงนะครับอันนี้อยู่หมู่บ้านแสนสบายนะครับผมนี่นะฮะ เป็นบ้านลูกค้าที่ผมทำมาติดต่อกัน ขนาดทำติดต่อต่อเนื่องกันนะครับก็ก็มันยังเข้ามาได้ฮะ อ่าอันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาจัดการให้เองเลยนะครับ แต่เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องลงมาใช้น้ำยาเข้มข้นเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวแงะดูให้ดูเลยฮะเดี๋ยวคลิปยาวไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ไม่บันทึกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูจ่าๆเลยนี่นะ อ่าคุณลูกค้านะที่ยังไม่เคยเห็นปลวกตัวใหญ่แบบนี้นะครับ อ๋อนี่ดูเลยนี่เห็นเลยนะครับ ขนาดผมเป็นพนักงานกำจัดปลวกนะครับเป็นคนกำจัดปลวกนะเห็นภาพนี้ผมยังตื่นเต้นเลยครับ โอ้โห